ท่านเป็นที่ปรึกษาสำหรับอิงอยู่แล้วในทุกเรื่องในทั้งชีวิตตั้งแต่เด็กนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับอิงเองอิงก็ปรึกษาคุณพ่ออยู่แล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้การแยกบทบาท พ่อลูกและจะพูดว่าครอบงำอิงว่ามันไม่ใช่นะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นประเด็นที่จะต้องตีกันเรื่องนี้ ก็ต้องเป็นอย่างนั้นค่ะ เอ่อคงไม่ได้เป็นการลงพื้นที่เพื่อไปช่วยสสนะคะถ้าจะลงก็คงน่าจะกลับไปหาพี่น้องประชาชนที่รอจริงๆอย่าง เอ่อมีพี่น้องที่ต่างจังหวัดอีกอีกหลายท่านมากๆนะคะที่อยากเจอคุณพ่อไม่ได้อยากเจอในนามของพรรคแต่อยากเจอในนามของดร.ทักษิณอดีตนายกรัฐมนตรีที่เคยทำประโยชน์ให้กับเขาค่ะอิงว่าอันนี้ก็คงจะเป็นในฐานะนั้นมากกว่าค่ะ อันนี้ต้องให้ประชาชน ตอบคำถามนี้ค่ะอิงก็ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ อิงได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันค่ะ <laughs> ได้ยินอย่างนั้นเหมือนกันแต่ว่าพูดจริงว่าเวลานักข่าวถามอิงเนี่ย มันอิงอิงไม่เคยบ่ายเบี่ยงเนาะอิงก็ตอบเลยแต่ว่าท่านก็วางแผนอยากอยากไปเชียงใหม่นะคะแต่มันยังไม่มีแผนที่ชัดเจนเลยอิงก็ยังถามอยู่ว่าตกลงจะไปไหนนะคะหรืออยากไปหรือเปล่าอันนี้ในครอบครัวยังคุยกันแบบนี้อยู่นะเดี๋ยว confirm แล้วจะบอกนะคะ
คุณอิงครับได้มีการประเมินไหมครับว่าการปรากฏตัวของคุณทักษิณสองสามครั้งที่ผ่านมาแต่คะแนนความนิยมของประชาชนโดยเฉพาะโพลที่ออกมายังไม่มีการกระเพื่อมขึ้นเลยครับ ตรงนี้มองยังไงบ้าง
ก็ดีนะคะนักข่าวก็จะได้ช่วยกันเขียนว่ามันไม่ใช่การครอบงำพรรคนะคะก็เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ